สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่เชียงใหม่ เชียงใหม่ Walk มาดูกันนะคะว่าเราจะพาไปที่ไหน ดูจากชุดก็น่าจะรู้ว่าจะลงน้ำ ผู้ร่วมชะตาชีวิตวันนี้ เรามากับสายการบินนี้นะคะ ป้าแต๊
แต่
แต่ <laughs> อุ้ย ไอยา ก็คือน้ำ แหลกเชี่ยวอยู่นะทุกคนนี่ล่องแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ บาย นี่ค่ะเราได้เริ่มเดินทาง เอ้ย เราได้เริ่มออกเดินทางแล้วนะคะ กับสายการบินป้าแต๋
เย็นตูด ไม่ได้กินอะไรกินเย็น ตูดแล้ว
ธรรมชาติบำบัดมาก มีเสียงนกเสียงกา แล้วตอนนี้บรรยากาศตอนนี้ก็คือ 25 องศาและน้ำเย็นมาก กับวิว ท้องฟ้าสีฟ้า ต้นไม้สีเขียว น้ำสีน้ำตาล <laughs> ไปกันต่อ บอกว่าถ้าแตะอันนี้ได้จะมีโชค อึ๊บ
โอเคไม่มี
<laughs> นี่ค่ะเดือนที่แล้วที่น้ำท่วม ก็คือต้นไม้ต้นใหญ่ๆพวกเนี้ย
ใช่
หลุดออกหมดเลยเนาะนี่
ใช่ครับ
โอ้เชิด
น้ำมันแรงมาก
น้ำแรงมากเลยเหรอคะ ลึกประมาณไหนอะพี่
นู่นน่ะขึ้นไปสูงนู่นน่ะ
อ่า ข้างบนน่ะท่วมหมดเลย
ต้นสักตรงนู้นเลยเหรอคะ
ไม่ถึงครับเนี่ย
อืม
ตีนต้นสัก
ก็ดินตรงเนี้ยโดนท่วมหมดเลย
ใช่ นี่ทุกคน
โอ้ต้นนี้แบบ
อันนี้มาทางรากเลยอะต้นไม้อะดูดิ
มาทางรากถอนทั้งยวง
เป็นยวงเลยอะ
หมดถอนรากถอนโคนของจริง
อ่ะ ให้ดู มืดไหมอะ นี่
โอ้โห
ต้นไม้เป็นต้น นี่อย่างนี้เลย โห น้ำแรงจริงนะเนี่ย ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเท้านี่ เท้าอาจจะโผล่ไปและอาจจะไปชนกับหินหรือว่าต้นไม้ อุ้ยตรงนี้สวย นี่แหละ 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 สุดยอด ไม่ได้ลึกนะคะ ลึก พี่น้ำลึกที่สุดมีตรงไหนบ้างคะ
ก่อนถึงจุดหมายปลายทางอ่ะ
ลึกแค่ไหน
อ๋อก่อนถึงจุดหมายปลายทาง
ก่อนถึงปลายทางมี
ท่วมหัวเลยไหมคะ
น้ำตกสามชั้น
อ๋อแล้วลึกแค่ไหน
ท่วมหัวเลยครับ
สักเอว
ท่วมหัว ท่วมหัว
ท่วมหัวเลยเหรอ
จริง
3 เมตรนะครับ
นี่ อุ๊ย ดีนะสะพานนี้ไม่ไป <laughs> นี่ค่ะ
นี่เพิ่งทำใหม่
ซากไม้ซากอะไร
เปล่าน่าจะเพิ่งทำขึ้นมาใหม่นะน่าจะไป
นี่ไปหมด อุ๊ย นี่ไงน้องช้าง
มันตื่นเต้นอย่างก็
ช้าง
เอ้ยอันนี้เบบี
นี่ประมาณ
อันนี้เด็กมาก
อันนี้กี่เดือนเนี่ย กี่เดือน5 ปี
5 ปีแล้วเหรอเนี่ย ตัวแค่นี้เองเหรอ
น้องบ๊ายบาย ตามลำธาร
ตัวครับแล้วก็ เป็นตัวเมียหมดเลย
อ๋อ
ตัวผู้อยู่ตัวเดียว
โอเค เมื่อกี้จะนึกคำคมแต่พี่เขาชวนคุยก่อนก็เลย
ผู้เยอะแล้วเวลาเอาโตเนี่ยมันจะต่อยกัน
ลืมแล้ว
อ๋อเหรอ
อ๋อค่ะ อันนี้ลูกฟิกค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกฟิก ภาษาไทยเรียกมะเดื่อ
แต่กินไม่ได้
กินไม่ได้ให้นกกินอย่างเดียว
ชอบ
ไม่ต้องทำอะไรเลย ปล่อยให้น้ำไหลไป
ยามไล่
อ๋อมันเป็นที่ส่วนตัว
ได้ครับ
ไม่ได้ลึกนะ นี่ ตื้น นี่หิน หินแล้ว อู้อู้อู้ นี่แหละเราจะเจอราก เอ้ย ซากปรักหักพัง แล้วก็น้ำแรงค่ะนี่
สร้างอารยธรรม
เสียวอยู่นะ
โอ้
เสียวอ่ะ เสียว อ๋อ น่ากลัว ตรงนี้ลึกนะคะ ตรงนี้ลึก โอ้ ดูไป ยาวไป ยาวไป กางเกงในใครอ่ะ
ถึงที่ใครดีวะ
นี่ ใกล้ถึงจุดอันตรายแล้ว อุ้ย ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมอ่ะ
รัดเข็มขัดให้แน่นไม่มี
เก็บเก็บ
มันแค่โค้งนิดๆมันไม่ได้ขนาดนั้นโลกโอ้โห balance เป็นเนาะ
น้ำลึก 2 เมตร
มันแค่โค้งๆเขาก็เอากันก้อน
แพแตกเคยมีไหมพี่
หักครึ่งเลยครับ
หักครึ่ง โอ้ยพี่ก็ อุ้ย พี่หนูลงดีกว่าพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่
ไม่เป็นไร
<laughs>
อันนั้นอ่ะมันเบามันก็เลยโค้ง
พร้อมยัง
อ๋อไปเลย
พร้อม เอาพี่ไม่ไปเหรอ อ๋อ
ของไอ้น้องคนเมื่อกี้แพ้ไม่ค่อยมีน้ำหนักไงมันก็โกง ว้าชอบอ่ะไม่ชอบอ่ะ
โอ้ย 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 โอเค
ตรงนี้แม่งดี
ผ่าน
เฮ้ยตรงนี้แม่งดี
หน้ามืดเลยอ่ะ